เดี๋ยวผมพาไปดูน้ำกัน
แบตเตอรี่
กับเจ้าปั๊มน้ำ
60.3 ความเร็ว
30 ลิตร แล้วก็โฟลมิเตอร์ตัวใหม่ แล้วก็จะพาไปดูอัตราการไหลว่ามันไหลสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว
แบตเตอรี่
น้อง
60.3 ความเร็ว
ตากล้องมาด้านหลังนี้ก็ได้มาเนี่ยด้านข้างตรงนี้ก็ได้จะได้มองเห็นชัด โอเค นะครับ ไม่รู้เห็นไหมเห็นชัดไหมลองดูสิ
แบตเตอรี่ 60.3 ความเร็ว
ชัดไหม
0
เดี๋ยวฟังเสียงปั๊มน้ำ30 ลิตรกันก่อนนะ อันนี้เปิดสุดเสียงเป็นแบบนี้
แบตเตอรี่
เบานี่เสียงนิ่มมาก
60.3 ความเร็ว
ทีนี้ดูเปิดสุดนะดูอัตราการไหลนี่ปั๊มตัวเดียวนะไหลอยู่ที่ 9.1 9.0 ลิตร นะครับ
แบตเตอรี่
ถ้าเบาแบบ
60.2 ความเร็ว
ปั๊มน้ำทำงานสัก
0
20% 18% นี่ทำงาน 18% ยังไหลอยู่ที่ 656 ลิตรเลยอ่ะเพราะฉะนั้น
แบตเตอรี่
ปั๊มน้ำทำงานน้อยมากๆอันนี้ทำงานแค่
60.3 ความเร็ว 0
7% เนี่ยไหล4 ลิตรกว่า 5 ลิตรอย่างเงี้ยทีเนี้ยผมจะบอกว่าเราใช้ปั๊มน้ำ30 ลิตรอะเวลาเราจะปล่อยน้ำ
แบตเตอรี่ 60.3 ความเร็ว
4 5 ลิตร 6 ลิตรต่อไร่เนี่ย ปั๊มน้ำทำงานน้อยมากเพราะฉะนั้นการสึกหรอและการหมุนรอบของมันก็จะทำให้มันหมุนช้าลงทีนี้มันก็จะไม่ค่อยพัง
แบตเตอรี่ 60.3 ความเร็ว
ผมคิดว่าเป็นเช่นนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเปิดน้ำไปดูน้ำที่ไหลที่หัวเจ็ตกันนี่ อันนี้เปิดแค่เท่าไหร่เนี่ย เปิดแค่ 7% เองอะเนี่ย 7% นี่เดี๋ยวเปิด100ให้ดูนี่
แบตเตอรี่ 60.3 ความเร็ว
ดูน้ำไหลสิดูน้ำไหลสิเห็นไหมดูดิโอ้โหนี่เบาๆเบาๆมันยังไหลน้อยๆอ่ะมาถอยหลังออกไปเดี๋ยวเปิดหัวเจ็ตกัน
แบตเตอรี่ 60.3 ความเร็ว 0
เปิดหัวเจ็ต ปึ้ง เร่งน้ำ โอ้โห ไม่รู้ว่าแสงตรงไหนมันจะมองเห็นพอดีมันไม่มีแสง
ความเร็ว
พอดีมันไม่มีแสง แสงแดดไม่มีเลยทำให้มองไม่ค่อยเห็นละอองหน่อยครับ โอ้โหเนี่ย แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
ความเร็ว
ดูดิ
0
เดี๋ยวลองบินไหมล่ะลองบินดู ลองบินดูละอองจะออกเท่าไหร่เพราะว่ามัน
โดรน ลงแล้ว และกำลังเริ่มทำ
ไม่มีแดดอะเลยมองไม่ค่อยเห็น ลองดู นี่ เปิดละออง นี่ดูละอองดิ นี่ดูละออง
แบตเตอรี่
โอ้โหยังสวย
58 ความเร็ว
ดูดิ
2.1
ละอองยังสวยนี่ไม่มีแดดนะอันนี้อัตราการไหลไหลอยู่ที่ 9.2 ลิตรเนี่ย เปิดสุดเลย
แบตเตอรี่
แต่ถ้าเบาเหลือ
2
17อันนี้ 7% เองเนี่ยปั๊มน้ำทำงาน 7% อันนี้ปั๊มน้ำทำงาน 1% คือเบาสุดแล้วอะเบาสุดมันยังออกแบบเนี้ยครับนี่ปั๊มน้ำเริ่มทำงาน 3% ก็แรงขึ้นมาครับเบาสุดของปั๊มน้ำมัน 1% นะอัตราการไหลไหลอยู่ที่ 4.0 ลิตร 3.8 ถึง 4.0 ลิตรต่อนาทีเลยอัตราการไหลของน้ำเนี่ยปล่อยแค่ 1% เองดูสิแล้วดูน้ำ 1% ของตัวโดรนดิเห็นไหมถ้าเร่งปุ๊บโอ้โหดิแรงขึ้นมาทันทีเลยดูสิ โอ้ตัวเปียกหมดแล้วเนี่ยผมเนี่ย โอ้โหปั๊มน้ำ30 ลิตรดูละอองเป็นไงเป็นไง
แบตเตอรี่
ถ้ามีแดดให้ดูมันก็จะสวยๆกว่านี้เนาะโอ้โหอันนี้ไม่มีแดด โอ้โหสวยงามครับ อัตราไหลสูงสุดของปั๊ม 30 ลิตร หัวเจ็ต Hobbywing 2 ตัวนะครับ ปั๊มน้ำ1ตัว แล้วก็โฟลมิเตอร์ตัวใหม่ไหลสูงสุดอยู่ที่ 9 ลิตรต่อนาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆทำงานที่ 4-6 ลิตรต่อไร่ก็คือปั๊มทำงานน้อยมากทำงานไม่เกิน 20% แน่นอนครับ สวยงามเลย โอเค ฝากไว้ด้วยครับ อยากได้ปั๊มน้ำหรือโฟลมิเตอร์ หรืออยากได้อะไรโดรนเกษตร ทุกรุ่น มาที่โดรนไทยกัปตัน เดี๋ยวจัดให้ครับ